สวัสดีค่ะลาวพัฒนาเรามาตามกันต่อเนาะ ของวันจันทร์ ที่สามนะคะ ของ งวดที่แล้วก็ สูตรนี้หลุดนะเนี่ยสูตรนี้หลุด เอ้ยเออของวันของวันศุกร์ อันนี้อันนี้อันนี้เข้าอันนี้เข้า อันนี้เข้าสี่ นี่เข้าสี่นะคะเข้าสี่ ของวันจันทร์นี้ก็จะได้ เจ็ด แปด เก้า สูตรนี้จะได้เจ็ดแปดเก้าเอาลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวคำเตือนก่อนนะ ทางเราเป็นเพียงแนวทางนะคะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเลขจะมาหรือไม่มานะคะเป็นการคำนวณจากตัวเลขนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะคะ สูตรที่สอง อันนี้เข้า สี่ ใช่ไหม เข้าสี่ ของ งวดวันจันทร์ก็จะได้ เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง เก้าศูนย์หนึ่งสองอันนี้สูตรสูตรที่สองนะคะ สูตรนี้อ่าสูตรนี้จะหลุดอยู่สองงวด นอกนั้นก็จะเข้ามาเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบสามสองสาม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 หลุดสองงวดนะคะ ก็ จดเอาไว้ดูนะคะว่า เลขจะมาหรือไม่มา สูตรนี้เข้าเก้าใช่ไหม ของ วัน จันทร์ก็จะได้ โอเค สิบ สิบห้าสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ลองดูนี่ สูตรนี้ มันกระดาษอันนั้นมันหมดไปแล้วนี่ขึ้นใหม่ สูตรนี้ สูตรนี้แปดเก้าศูนย์มัน ก็มา อ่า อันนี้ได้อันนี้อันนี้สูตรนี้ได้แปดเก้าศูนย์ คิดคิดไว้แล้วทีแรกว่าจะเออจะลงดีไม่ลงเนาะแล้วก็เลยอ่าคิดไว้ก่อน อันนี้สูตรนี้ สูตรนี้เข้าสองกับสามนะคะอันนี้ได้ห้าห้าหกเจ็ด อันนี้สูตรนี้เข้าสี่ สูตร อันนี้ได้เก้าหนึ่งสามของวันจันทร์ ชอบสูตรไหนก็นำเอาไปใช้ได้นะคะ ก็ลองดูเนี่ยอ่าท่านลองดูว่าฉันชอบไหมนะ เก้าหนึ่งสาม ใช่ไหม เดี๋ยวเราลงมาจับชุดกันดู เราก็จะใช้สูตรสูตรนี้เป็น สูตร ใช้สูตรนี้มาจับนะคะ เพื่อเป็น เป็นหลัก หลักในการจับก็จะใช้ สูตรนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองก็จะเอาสูตร สูตร ห้าหกเจ็ดมาจับ ชุดนะคะ ก็จะได้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ท่าน เลือกเอานะถ้าท่านจะชอบตัวไหนเพียงอันนี้เราก็จับไปตาม ที่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหรือไม่มาเพียงแต่ว่า จับไปตามสูตร ถ้าท่านชอบเผื่อท่านชอบสูตรไหนก็เอานำเอาไปใช้ได้นะคะอย่างสูตรนี้เนี่ยแปดเก้าศูนย์ก็ลองดูถ้าท่านชอบสูตรนี้ก็ สูตรนี้มันห้าหกเจ็ดใช่ไหมล่ะอ่าสูตรนี้ห้าหกเจ็ดสูตรนี้มันสูตรนี้สี่ห้าหกเจ็ด นะ เอ่อ สูตรนี้เจ็ดแปดเก้านะคะเลือกดูเลือกดูท่านชอบก็ท่านเอาไปใช้ นะคะนะอันนี้เก้าหนึ่งสาม นะคะ เก้าหนึ่งสามก็ เอ่อเดี๋ยวลองเน้น มาเน้นให้ดูนะคะว่าชอบตัวไหน แต่ท่านท่านท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะคะ ท่านถ้าท่านชอบท่านก็นำเอาไปใช้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าจะให้ชอบก็ชื่อชอบนี้ นะคะ อืม แล้วก็ ตัว อืม ตัวนี้ นะคะ อืม ลองดูถ้าท่านชอบก็เอา ก็ ขอกำลังแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แอดค่ะ ก็เพื่อเราจะได้มี ตัวเลขมาลงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับวันจันทร์ สองทุ่มครึ่งวันที่สาม เดือนสามนะคะ ปีหกแปด ก็ขอสวัสดีค่ะ